อลังการงานสร้างเอ ศุภชัยเปิดงาน A fair อร่อยเกรด เอ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา เปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างอลังการงานสร้างเหมือนเดิมค่ะกับงาน A fair อร่อยเกรด เอ by เอ ศุภชัยครั้งที่ สาม คราวนี้บุกไปจัดกันที่พัทยาชั้น จี เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยา ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยครั้งนี้จัดเต็มมากๆค่ะสำหรับชาวพัทยาขนอาหารอร่อยเกรด เอ มาให้ช็อปให้ชิมกันแบบเต็มที่ ราคาจับต้องได้พร้อมกิจกรรมบันเทิงมากมาย โดยมีนักร้องหนุ่มกันนภัทรอินใจเอื้อ มาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังแบบใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีนักแสดงก็มาร่วมงานกันคับคั่งอาทิเอสกันตพงศ์บำรุงรัก โมอามีนา ยุ้ยปัทมวัน ปุ๋ยฝ้ายณัฐพัฒน์ เบนซ์ปุญญพร น้ำเพชรอิสรี ปิงลี่เฟมัสเป็นต้น ใครที่เป็นสายกินรับรองไม่ผิดหวังมาซื้อของกินที่ร้านค้าอร่อยๆที่งาน A fair อร่อยเกรด เอ โดยพี่เอ ศุภชัย เจอกันวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พัทยาค่ะ
ใช่ค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ มีครั้งที่สามแล้วมีครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าตอนนี้น่าจะจองมาเป็นสักสิบกว่าที่แล้วอะค่ะ ซึ่งพี่เอรู้สึกดีใจนะคะหนึ่งได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย แล้วก็ได้ได้แบบว่าตัวเองก็รู้สึกสนุกด้วยอย่างเนี้ยค่ะ มันเหมือนมีความสุขอะค่ะ ทุกย่างก้าวที่ที่ได้ออกไป A Fair เนี้ยค่ะ แล้วก็ได้พบปะผู้คนด้วยอะค่ะ เวลาเขามาอุดหนุนร้านพี่เอพี่เอก็ได้พูดคุย แล้วบางคนจูงลูกจูงหลานมาฝากไอ้เนี้ยค่ะ เราก็ได้มีโอกาสได้แบบว่าทำอาชีพเก่าโมเดลลิ่งบ้างไอ้เนี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
Feedback ดีนะคะพี่เอ เพราะว่าสองคนสามคนเนี่ยเออแบบ
ใช่ feedback ดีมากร้านค้าก็การค้าการขายก็ดีขายดีไอ้เนี้ยค่ะ ซึ่งพี่เอว่าการจัดงานแฟร์เราต้องมีสองอย่างคือคนเดินสนุก คนขายขายได้ ซึ่งเราก็ตอบโจทย์ทั้งสองอัน คนเดินก็รู้สึกว่าสนุกด้วย ซื้อของกลับบ้านได้ด้วย แล้วก็เออคนขายก็รู้สึกขายได้ด้วยไอ้เนี้ยค่ะ ก็ก็ทำให้คนจัดงานก็มีกำลังใจในการจัดงานไปเรื่อยๆไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอค่ะมาตรฐานของ A Fair ต้องยังไง
ค่ะ มาตรฐานของ A Fair ก็คือต้องอร่อยหนึ่งอาหารต้องอร่อย แล้วก็ต้องสนุก คนเดินก็รู้สึกว่าตัวเองได้กำไร คือเหมือนกับมาเดินแล้วรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้ที่พี่เอสกันตพงศ์พูดบนเวทีว่าไม่ต้องตีตั๋วไปเชียงใหม่ที ลงภาคใต้ที ไปอีสานที ไปตราดที ก็ทุกอย่างมารวมอยู่ที่ A Fair หมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างครบจบที่ A Fair คุณจะซื้อภาคไหนก็มีหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ ที่ A Fair มีหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เหมือนเราก็เลือกออกมาจากกรุงเทพมาพัทยา
ใช่
คนพัทยาได้จับต้อง
ใช่ วันนี้ก็มาจัดที่พัทยา รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ อยากให้พี่เอไปจัดตลอดเลย แล้ววันนี้ก็เป็นที่แรกนะคะ ที่พี่เอได้ออกต่างจังหวัด คือพัทยานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนนี้นะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ยี่สิบหก เราก็ไปเจอกันที่ชลบุรีต่อนะคะ A Fair เซ็นทรัลชลต่อนะคะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆค่ะ
วันนี้เดินวันนี้มีร้าน ค้าของคนบันเทิงมาเยอะด้วย
ใช่ค่ะ มีร้านน้องหลายคนค่ะ น้องปุยฝ้ายเอ่ยทุกคนเลยค่ะ น้องน้ำเพชรเอ่ยลูกชิ้นนายปิงเอ่ยแต่ละครั้งอะค่ะ ถ้าคนบันเทิงมาเราก็จะเอามาด้วยเพื่อที่จะให้ให้แบบว่าสนุกสนานในเนี้ยคนเดินเขาเหมือนได้เจอคนที่เขาไม่ได้เจอในทีวีตอนตอนนี้อะค่ะเขาก็เลยได้มาเจอกันในเนี้ยค่ะนะ
พี่เอแต่ละแต่แต่ละพี่เอคะแต่ละที่จะมีไฮไลท์อะไรเช่นวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะมีไฮไลท์แตกต่างกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ แต่ศิลปินในสังกัดก็จะวนเวียนกันมาช่วยกันอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าที่เอ่อที่เซ็นทรัลชนเนี่ยค่ะ พี่เอก็แบบว่าหมายถึงว่า <laughs> เทอร์มินอลพัทยา พี่เอพูดผิดพอดีมีคน bye bye พี่เอก็ดูคน bye bye ไปด้วย คิดไปด้วยเอออย่าเพิ่ง bye bye ลูกค่ะแม่ขอสัมภาษณ์ก่อนนะลูกนะ พอดีแบบว่าที่นี่ก็มีไฮไลท์อย่างเช่นเดี๋ยวมีน้องก้านตอง เต้าหยองในวระเบียบวาทศิลป์เนี่ยค่ะ
มีประกวด
ใช่มีประกวดนะคะ ครั้งนี้เราประกวดแบบว่า Miss Queen Miss Queen เอแควร์เนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะจัดเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองแห่ง แอล จี บี ที อยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะ เราก็เลยประกวดเป็น Miss Queen แทนไอ้เนี้ยค่ะ ครั้งนี้จะไม่มีประกวดเด็ก แต่เป็นประกวดผู้ใหญ่เป็น Miss Queen นะคะ
คือมีกิจกรรมทุกวันอยู่แล้ว
มีกิจกรรมทุกวันอยู่แล้วค่ะ ทุกวันเลยค่ะนะ สนุกสนานนอกจากกินของอร่อยด้วยกิจกรรม แล้วพี่เอก็จะมาทุกวันเกือบทุกวัน อาจจะบางวันติดงานบ้าง แต่ถ้าวันไหนว่างก็จะตีมาแล้วก็จะนอนอยู่ที่นี่เลย เพื่อจะให้ดูแลทุกคนอย่างดีอย่างเนี้ย ร้านไหนมีปัญหาเราจะได้ชาร์จทันทีได้ จะได้แบบดูแลให้กับทุกคนอย่างเนี้ยค่ะนะนะคะ โอเค
พี่เอตอนนี้
พี่เอมี plan มี plan จะขึ้นเหนือล่องใต้อะไรอย่างเงี้ย
มีหมดเลยค่ะ มี plan ขึ้นเหนือล่องใต้มีแน่นอนค่ะ มีโปรเจกต์ที่จะไปจันทบุรีก็มีนะคะ แล้วก็มีที่ plan เอาไว้อะค่ะ อยากไปให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
อยากให้ทุกๆคนได้เจอ
อยากให้ทุกคนได้เจอ อยากให้ทุกคนได้กินพะโล้อยากให้ทุกคนได้กินอาหารที่อร่อยที่อยู่ในเอแฟร์อยากให้ทุกคนเห็นบูธสวยๆ งามๆ แบบนี้ค่ะ วางแล้วสวย แล้วก็ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นเนี่ยค่ะนะคะ
พี่พี่อย่างช่วงนี้มีดาราแบบว่าศิลปินหลายคนอ่ะแบบว่ามาขายของกันเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มองตรงนี้ไงบ้างว่าเออการขายของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอ้ำ
จริง
นะเอออ้ามาก็ทำ
ไงอ้ำก็มา
ๆจริงๆพี่เออะขายของมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยตำแหลแล้วอะค่ะ เราขายของกันมาตั้งนานตั้งแต่ขายเค้กขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่เอว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนเราอะมันต้องมีหลาย ๆ กระเป๋าอะค่ะ ในหนึ่งคนเนี่ยเนี้ยดาราก็บางทีแบบว่าช่วงนี้งานแสดงอาจจะลดน้อยลงอย่างเนี้ยก็มาทำธุรกิจด้วยอย่างเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแล้วมันเป็นเรื่องสตาร์ทอัพที่ไม่ยากเลยอย่างเนี้ยเพราะว่าเออเรามีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วเราก็ขายของแต่ทำยังไงให้อยู่ได้ยาวเราก็ต้องทำตัวเองทำของให้อร่อยที่สุดอย่างเนี้ยค่ะ ให้เขากินแล้วกินอีกให้เกิดการ repeat เกิดขึ้นอย่างเนี้ย
เลือกร้านเลือกร้านดี
เออเลือกร้าน
สำหรับของ A Fair ของพี่เอเราก็จะเลือกร้านที่ดีอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าร้านแบบบางอันที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราก็จะบอกให้เขาปรับปรุง แล้วก็เอามานำเสนอใหม่ จนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันใช่อย่างเนี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้น
ตลาดดาราแบบผุดมาเยอะขึ้น เราไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งหรือว่าแย่งกันใช่ไหม
ไม่เลยพี่เออะ พี่เอว่าคนเราอาชีพดารา มันก็ยังมีกันเยอะเลย ใครก็จะเป็นได้อย่างเนี้ย พี่เอก็เหมือนพี่อ้ำอยากทำอย่างเนี้ยพี่เอก็ยังสนับสนุนเลยค่ะ พี่เอเอาคนของพี่เอไปไปดูไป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 เป็นทีมพี่อ้ำเลยอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนกับทุกคนอะค่ะ พี่เอว่าก็ลงวงการบันเทิงอะมันก็ต้องช่วยเหลือกันทุกวงการนะคะยิ่งอยู่ประเทศเดียวกันนะคะตอนนี้ต้องช่วยเหลือกันพี่เอก็ก็เอ็นดูทุกคนนะคะพร้อมจะสนับสนุนเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ แฟร์ไหนมีอะไรให้พี่เอแบบว่าไปเดินได้อย่างเนี้ยก็บอกนะคะพี่เอก็ไปช่วย
ไปช่วย
ไปช่วยโปรโมท
ใช่พี่เอก็ช่วยโปรโมทพี่อ้ำพี่อ้ำก็ช่วยโปรโมทพี่เอผลัดกันอ่ะพี่เอว่ามันน่ารักดีอ่ะภาวะพึ่งพาดีกว่าภาวะคู่แข่ง มันรู้สึกไม่ toxic อบอุ่นหัวใจดีด้วยค่ะค่ะ
พี่เอฝากท้ายฝากฝากสถานที่ฝากงาน
ฝากฝาก ฝาก
ฝากงานนะคะ พี่เอขอฝากงาน A Fair ที่ Terminal Twenty One พัทยาด้วยนะคะ งานของเรานะคะ จัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า คือวันนี้นะคะ เสร็จวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ เราจัด สอง ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นนี้กับชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปปุ๊บก็เจอเลยนะคะ พี่เออยากให้ทุกคนนะคะ มาชิมของอร่อยของ A Fair นะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ แต่เรามาทั้งทีเรามาแล้วเรามาใหญ่เลยค่ะ เอามาครบทุกร้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมากันได้นะคะ มากินของอร่อย ถ่ายรูปสวยๆ จูงลูกจูงหลานมาเผื่อทีเจอพี่เอกันนะคะ เผื่อทีอยากได้เป็นดารา อยากได้ทำโน่นทำนี่ มีอะไรก็พูดคุยกับพี่เอได้นะคะ ใครไม่มีตังก็ขอให้เลี้ยงได้แต่อย่าเยอะนะคะ เลี้ยงนิดหน่อยพอนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่เอตอนนี้ผลงานจะจะเป็นผู้จัดหรืออะไรยังไงมีมีมีไหมครับ
ค่ะ อ๋อ เป็นผู้จัด การเป็นผู้จัดก็คืออยากดูผลงานนักแสดง คือตอนนี้ไม่ได้ดูละครใหม่นานแล้ว แล้วเราก็มีดาราอยู่ในสังกัดด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับเราทำแม่เบี้ยมาทำละครมา เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยกลับมาทำอีกเรื่องหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ เป็นซีรีส์เล็กๆอย่างเนี้ยค่ะ แบบว่าเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มก่อนจะมีโปรเจกต์ใหญ่อย่างเนี้ยค่ะ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์อยากให้ทุกคนแบบว่าไม่ลืมหน้าลืมตาพี่เอ แล้วก็ได้ดูดาราที่อ่ะพี่ยุ้ยปัทมวันก็เล่นพ่อรองคำมูลคดีก็เล่น พี่บิ๊กสรุตก็เล่นพี่เอพศินแล้วก็เออพี่มาริสาแอนิต้านักแสดงแบบใหญ่ ๆ หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ มาเล่นทุกคนจะได้ดูฝีมือนักแสดงที่เราคิดถึง เพราะว่าเราไม่ได้เห็นฝีมือนักแสดงใหม่ ๆ กันตั้งนานแล้วแม่แอลอัมพาก็เล่นอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็กวาดรุ่นนั้นมาหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็คือพี่เอจะยังไม่ได้หายไปเป็นแม่ค้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปเออไป
จะยังอยู่ในวงการ
อ๋อใช่ค่ะพี่เอจะทำทุกอาชีพเลยค่ะพี่เอว่ามันสนุกถ้าเราทำได้หลายอาชีพ เวลาอาชีพนี้มัน drop เราก็มีอาชีพสำรองรอ พี่เอก็เป็นแม่ค้าเปิดร้านบรรทัดทองทำเอแฟร์ทำละครทำซีรีส์ทำหมดเลยค่ะนะคะ
อันนี้อันนี้เป็นซีรีส์วายใช่ไหมพี่เอ
คือจริงๆ พี่เอใช้ความว่าคำใช้คำว่า ซีรีส์ผจญภัยแล้วกัน ซีรีส์แบบ adventure เดียค่ะ ไม่ต้องให้โฟกัสว่าเป็นอะไรให้ดูเหมือนกับดูงานพี่เอเหมือนดู ซี จี พี่เออ่ะคือพี่เออยากโชว์ ซี จี <laughs> ทำแม่เบี้ยมาแบบเสียหายเยอะยังไม่พอก็เลยทำอีกเรื่องไอ้เนี้ยค่ะเรื่องนี้ก็คือตอนนี้นะคะที่ไม่พูดเยอะก็คือเพราะหนักใจเรื่อง ซี จี อยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้แก้แล้วแก้อีกค่ะเงิน ซี จี สั่งมาเก็บค่ะปวดหัวอยู่ค่ะ
เออแล้วทีนี้พี่เอจะเสิร์ฟ
<laughs>
moment จิ้นยังไงพอมันอาจจะเป็นวายหลายคนคาดหวังแน่นอนว่าเออจิ้นฟินอะไรต้องมีนะพี่เออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คือพี่เอไม่ยัดเยียดเดี๋ยวคือพี่เอใช้คำว่าเออผู้กำกับเป็นคนนำพาแล้วพี่เอเป็นคนพล็อตเรื่องไอ้เนี้ยคือพี่เอมีบ้านอยู่ที่พรหมคีรีนครศรีธรรมราชอ่ะแล้วเติบโตที่นั่นมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าการทำซีรีส์และโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดตัวเองอ่ะมันได้ฝากอะไรเอาไว้ให้กับชาวบ้านแถวนั้นนะคะพี่เอเลยโปรโมทภูเขาทั้งทั้งเทือกเขาภาคใต้ทั้งหมดเลยอะค่ะเริ่มต้นภูเทือกเขาเทือกเดียวกันนะคะที่ยาวมากๆอะค่ะทุกจังหวัดเลยค่ะจะเป็นการผจญภัยในเทือกเขาลูกนี้ค่ะตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนใต้ทุกคนนะคะน่าจะได้ปลูกต้นไม้บนเขาลูกนี้
เชื่อแล้วว่ามันผจญภัยจริงๆพี่เอ
อะไรนะคะ
เชื่อแล้วว่ามันผจญภัยจริง
เรื่องอะไรเป็นผจญภัย
เชื่อแล้วเจ้า
เราเราเราหลอกนักแสดงมาปะคะเพราะตั้งแต่ต้นสายยันปลายสายแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะอะไร
หลอกนักแสดงมาร่วมงานหรือเปล่าคะเพราะว่า
อ๋อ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 บางทีแบบว่าบางทีก็ต้องบอกน้องๆค่ะว่าช่วงนี้แบบว่าช่วยพี่เอหน่อยนะ
ๆมัน adventure
คือใช้ adventure หน่อยแบบว่าพี่เอก็ทำงานเพื่อจะเอามาทำละครเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทุ่มทุ่มทุนให้กับพี่เอตอนนี้นะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะพี่เอแอบว่างหนึ่งวันนะคะพี่เอก็บินไปพัทลุงเลยค่ะเพื่อจะไปถ่ายพัทลุงแล้วก็สงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเทือกเขาลูกนี้ค่ะมันจะพาดยาวเลยพี่เอก็จะขึ้นเขาแล้วก็จะถ่ายเบื้องหลังไหมทุกคนได้ดูเดี๋ยวค่ะเนี่ยมีเวลาว่างแค่นิดเดียวก็ไปเลย
แอบว่า
มัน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 จะร้อนเชื่อไหร่คะ
พี่เอว่าเร็วๆนี้ coming soon เดี๋ยวพี่เออะรอ pilot นิดนึงนะคะ
ปีนี้ไหมคะ
คือ อ๋อปีนี้แน่นอนคือ pilot คือ ซี จี ไม่สมบูรณ์แบบพี่เออะยังไม่โอเคพี่เอก็เลยบอกว่าขอ ซี จี เพิ่มอีกหน่อยไอเดียค่ะขอเติมอีกหน่อยไอเดียค่ะงูยังตัวไม่ใหญ่พอมีงูมีอะไรมีหมดเลยค่ะสิงสาราสัตว์มาเหมือนแม่เบี้ยเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมพบกับสิงสาราสัตว์ได้เลยนะคะ
พี่เอมีโอกาสจะไปแจมแจมหน่อยไหมกับรุ่นน้องนักแสดง
ก็อยากนะคะแต่แบบเขินเนี่ยช่วงนี้หาเงินเลี้ยงเออหาเงินผลิตไอ้เนี้ยก็เลยมาอยู่ A fair ถ้าไปทำละครด้วยเดี๋ยวไม่มีเวลามาเดินยืดขาหาตังค์ไอ้เนี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เลยเก็บเงินก่อนแล้วก็ให้ทีมงานหลังบ้านก็ทำแต่พี่เอดูโพสต์คือพี่เอดูตัดต่อดูอะไรหมดเลยตอนนี้ตอนนี้ลงเสียงแล้วค่ะขั้นตอนลงเสียงแล้ว
พี่อ้ำนะคะจะมีแวบๆเข้ามาไหมคะ
ค่ะ อ๋อเอออันนี้อันนี้อันนี้เป็นโปรเจกต์เล็กๆไอ้เนี้ยเออพี่เอก็แบบว่าขอโปรเจกต์พี่อ้ำไว้รอยใหญ่ๆนะคะถ้ามีไอ้เนี้ยไอ้นี้เป็นโปรเจกต์เรียกน้ำย่อยไอ้เนี้ยเอ็นดูเอ็นดูเป็นโปรเจกต์เรียกความเอ็นดูแฟนคลับให้เอ็นดูพี่เอเพื่อที่จะไม่ให้ลืมไปจากหน้าจอก็ทำโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาให้ระลึกถึงให้ได้คิดถึงกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะ ค่ะ อ๋อก็ตอนแรกนึกว่าเบาค่ะพี่เล็กขาแต่ตอนหลัง ซี จี แก้แล้วแก้อีกเนี่ยค่ะก็เหมือนกับแม่เบี้ยค่ะสุดท้ายก็จบที่ ซี จี ไอ้เนี้ยค่ะอยากได้รางวัลองค์ประกอบศิลป์ยอดเยี่ยมบ่อยๆอะค่ะพอดีแม่เบี้ยได้รางวัลองค์ประกอบศิลป์ยอดเยี่ยมมาเรื่องนี้ก็อยากได้อีกไอ้เนี้ยค่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูค่าบิลวาง ซี จี เดี๋ยวเจอกัน A fair หน้าแล้วจะบอกนะ เพราะตอนนี้บิล ซี จี อ่ะยังไม่ออกมา เดี๋ยวออกมาคร่าวๆเลยเดี๋ยวค่ะนะคะนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ